สวัสดีครับ ผมสุรดานะครับคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลและสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้เราเจอกันวันพุธกลางสัปดาห์ กลางเดือนที่ สิบหก กรกฎาคมนะครับซึ่งวันนี้โปรแกรมฟุตบอลยังคงคึกคักน่าติดตามต่อเนื่องนะครับในส่วนของบทวิเคราะห์คลิปนี้นะครับผมจะโฟกัสไปที่ สอง คู่ในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและฟุตบอลเอริเตเซเรียนนอร์เวย์นะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณและก็แนะนำนะครับราย at swn แปดเก้า เรื่องการเงินมั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างรวมถึงสามารถรับชมฟุตบอลสดฟรีทั่วทุกมุมโลกได้แบบจัดเต็มฝากไปที่ราย at swn แปดเก้า เอาไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับคู่แรกไปกันที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกรอบแรกนัดที่สองนะครับเป็นเกมระหว่างลินฟิลด์ทีมลีกไอร์แลนด์เหนือพบกับเชลบอร์นทีมลีกไอร์แลนด์คู่นี้ยกแรกสัปดาห์ที่แล้วเป็นเชลบอร์นเบียดชนะมาได้ก่อน หนึ่งศูนย์ วันนี้ลินฟิลด์กลับมาเล่นที่บ้านตัวเองนะครับผมมองครับว่าพวกเขาน่าจะมีลูกฮึดทำได้ดีมากขึ้นนะครับแม้เทียบศักยภาพกันแล้วพวกเขาไม่ได้ดีกว่านะครับแต่ในแง่ของประสบการณ์เกมยุโรปลินฟิลด์มีมากกว่านะครับและวันนี้เล่นต่อหน้าแฟนบอลเชื่อว่าน่าจะมีลูกฮึดมีความพิเศษให้เห็นนะครับเจอกับทางเชลบอนนะครับซึ่งอาจจะพัฒนาขึ้นมาเยอะในช่วง สองถึงสาม ปีหลังสุดนะครับแต่ถ้าเป็นการเล่นนอกบ้านระดับทวีปผมมองครับว่าพวกเขายังค่อนข้างประสบการณ์น้อยความนิ่งแน่นอนน่าเป็นห่วงนะครับเพราะฉะนั้นกับโจทย์นะครับที่เปิดมาให้ไม่มีฝั่งไหนได้เปรียบเสียเปรียบเชียร์ทางลินฟิลด์นะครับเชื่อว่ายกสองวันนี้ในบ้านอย่างน้อยไม่น่าแพ้นะครับและมีโอกาสเฮเต็มด้วยการเบียดชนะเอาคืนได้เชียร์ลินฟิลด์นะครับคู่ต่อมาเราไปกันที่ฟุตบอลเอริเตเซเรียนนอร์เวย์นะครับหนึ่งคู่คืนนี้เป็นเกมระหว่างเฟรดริกสตัดเปิดบ้านพบกับ โบโดกิมนัดล่าสุดเฟรดริกสตัดโชว์ฟอร์มเหลือเชื่อนะครับพวกเขาตามหลังโม ศูนย์สอง ก่อนจะมายิงสี่ประตูรวดท้ายเกมแซงชนะ สี่สอง ทำให้อาจจะมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเจาะลึกฟอร์มการเล่นภาพรวมก่อนหน้านั้นพวกเขาหนักไปทางแย่นะครับเกมรุกหวังผลยากนะครับและเกมรับคือจุดบอดเสียประตูง่ายวันนี้รับมือกับทางทีมใหญ่อย่างโบโดกิมซึ่งตอนนี้กลับมามีสมาธิความฟิตเน้นในลีกเต็มตัวนะครับและฟอร์มการเล่นผลลัพธ์เริ่มดีขึ้นตามลำดับนะครับล่าสุดพวกเขาเอาชนะคู่แข่งสบายเท้าตอนนี้ผมมองนะครับว่าโบโดกิมเริ่มจับต้นชนปลายในลีกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและวันนี้การจัดทัพเชื่อว่าพร้อมรบเต็มสูบแก้รักอย่างอูริกซันเนชคาชเปอร์โฮ และเยสเฮาเก้สามตัวเก่งแนวรุกต่างพร้อมลงตัวจริงนะครับยิ่งมาเยือนแบบนี้เชื่อว่ารูปเกมเปิดแรกกันตลอดนะครับและสุดท้ายเชื่อว่าโบโดกิมดีพอจะสามารถบุกมาต่อยอดความมั่นใจด้วยการเอาชนะได้และมีโอกาสเฮเต็มด้วยการยิงขาดเชียร์โบโดกิมนะครับวันนี้ครับสองคู่ในคลิปนี้ฟุตบอลที่น่าสนใจประจำวันพุธนี้นะครับเชียร์ลินฟีลด์และโบโดกิมขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆว่ารวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ